สวัสดีครับก็วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ขบวนที่ สี่ศูนย์ศูนย์แปด สองขบสองหัวจักรพ่วงกันนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งหก ขบวน สอง ตามภาพเลยนะครับ ตามขบวน ออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงหรือกรุงเทพนะครับ ก่อนที่วันที่ สิบเก้า เขาจะย้ายบางขบวนไปนะครับ ส่วนรถชานเมืองก็ยังเหลืออยู่นะครับ ต้อง สอบถามข้อมูลได้ที่การรถไฟหรือเว็บทาง Google นะครับ ทีนี้ผมมาดูขบวนรถเข้ารถออกก่อน วันที่ สิบเก้า นะครับ บรรยากาศ ภาพอาจจะสั่นๆนะครับ หัวจักรเข้ามาแล้วครับ
โปรดทราบ ขบวนรถโดยสารหนึ่งสามเจ็ดเก้ากรุงเทพปลายทางสมุทรปราการเที่ยวกำหนดเวลาหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีกำลังขับรถเทียบขบวนในชานชาลาที่หก
รุ่นหัวจักร เลขที่
เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดฟังที่สัญลักษณ์ของชานชาลาที่หกสวัสดีค่ะ
สี่หนึ่ง สามเจ็ดและสี่หนึ่งหนึ่งเก้าทำขบวนนะครับ สองหัวจักร ขบวนนี้น่าจะไปภาคใต้นะครับ ผมพอดีไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะครับขออภัยนะครับ เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ เวลานี้ก็บ่าย สามกว่าๆนะครับ จะสี่โมง การ ดูชมบรรยากาศก่อนที่ จะย้ายบางส่วนไปที่สถานี กลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ผมติดปากบางซื่อนะครับ กราบขออภัยเด้อพี่น้อง กลางบางซื่อ ออกไปแล้วครับ สี่หนึ่งสามเจ็ด นำหัวขบวนพ่วงด้วย อีกตัวหนึ่งครับ สี่หนึ่งหนึ่งเก้าครับ คลิปผมเป็นคลิปแบบบ้านๆนะครับ การอธิบายอาจจะไม่บอกถึงขบวนทุกขบวนครับ บางขบวนก็บอกเท่าที่เห็นนะครับ บรรยากาศ สถานีรถไฟหัวลำโพงก่อน ที่เขียนว่าหาดใหญ่หรือเปล่าครับ กรุงเทพหาดใหญ่นะครับ เป็นบางวันนะครับ บางวันก็ มี ถ้าช่วงปีใหม่จะมีขบวนช่วยการโดยสารนะครับ ปีใหม่บางที บรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพง มาแล้วครับ หัวจักรอุลตร้าแมน เข้ามาทำนำขบวน ที่ผมผมขึ้นหนังสือ หมายเลขก็คือเป็นหัวจักรนำขบวนนะครับ ที่อาจจะไม่ตรงเป๊ะกับขออภัยนะครับ ห้าสองหนึ่งเก้า อุลตร้าแมนนำขบวนครับ สวยงามตามท้องเรื่อง อยู่ที่ชานชาลาที่แปด ก็เก็บตกบรรยากาศ เก่าๆไว้นะครับ เพื่อเป็น สำหรับแต่รถบางขบวนยังเข้ามาอยู่ตามปกตินะครับ แต่ส่วนรถทางไกล สายเหนือสาย ใต้สายอีสาน เป็นรถเร็วรถด่วน น่าจะไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ บรรยากาศถ่ายทั้งวันนี้แดด เมฆบังแดดพอดีครับ ประมาณนี้นะครับ ดูบรรยากาศด้านหน้ามาที่ ยังไม่ออกนะครับชานชาลาที่แปด ก็มาถ่ายที่ สถูป ที่ระลึก แต่ตรงพ้นแล้วซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ครับอนุสรณ์ ปฐม ฤกษ์หรืออะไรนี่แหละครับนะรถไฟหลวงครับ ปีสองห้าสามเก้านะครับ ที่ยี่สิบหกมีนาสองห้าสามเก้า สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ครับ มีคำบูชาพระปิยะนะครับ นะโมสามจบ ก็ ใครอยากไหว้เพื่อเสริมบารมีก็หรือเป็นที่ระลึกเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองก็มาไหว้นะครับ ก็มาอยู่ด้านด้าน ช่วงหัวขบวนครับ ตัวนี้ก็เป็นรถไฟ สายไหนล่ะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟจากทำมาจากจีนนะครับเห็น ครูอาจารย์ดูบางท่านก็ พูดไปแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องรถไฟเท่าไหร่นะครับกราบขออภัยนะ แต่ผมชอบเดินทางด้วยรถไฟนะครับ หัวจักรหัวขบวนบางอันก็ไม่รู้นะครับต้องกราบขออภัยนะ ให้ไปดูหลายๆช่อง เพื่อเป็นศึกษาเป็นแนวทางนะครับ
โปรดทราบ คุณจารุพันธ์ จันทร์ผ่อง คุณจารุพันธ์
คือผมเป็นการท่องเที่ยวแบบบ้านๆไปถ่ายเท่าที่
จัน
นะครับมาที่ขบวนสี่สี่ศูนย์เก้าขบวนกรุงเทพลพบุรีนะครับตัวนี้รู้เห็นพอดีอยู่ใกล้หน่อย ครับเป็น บางทีก็ แต่ถ่ายจนลืมดูตารางนะครับ พูดไม่ตรงก็มีนะ ตัวนี้สี่สี่ศูนย์เก้าขบวนกรุงเทพลพบุรีนะครับ มีตู้ สีเขียวผสมนะครับมีป้ายครับ กรุงเทพลพบุรี สี่สี่ศูนย์เก้าขบวนกรุงเทพลพบุรีขบวนนี้น่าจะเข้ามาจอดที่ หัวลำโพงอยู่นะครับ หรือออกที่อยู่หัวลำโพงอยู่นะ ถ้าเป็นรถชานเมือง คิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้า คนมาจากบ้านนอกก็ ต้องเพิ่มภาระขึ้นมา ขนของมาหัวลำโพงอีกทีทอดหนึ่งครับสำหรับท่านที่อยู่ เหมือนผมเนี่ย สำหรับต้องมาลงหัวลำโพง ถ้าใครที่บรรทุกข้าวสารมาเหมือนเมื่อก่อนนะ ต้องเพิ่มค่า เหมาแท็กซี่เพิ่มอีกนะครับ ส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆสถานีกลางก็ดีไปครับ ก็มีทั้งดีทั้งเสียนะครับคิดเห็นส่วนตัวด้วยครับ ไม่มีเจตนาอื่นใด ขบวนออกไปแล้วครับ กรุงเทพลพบุรีออกไปแล้วตอนนี้ก็เป็น กรุงเทพเวลาในขณะนี้
โปรดทราบท่านที่ได้รับ
จะห้าโมงแล้วนะครับ สี่โมงครึ่งกว่าๆสี่โมงสามสิบห้า มาที่ขบวน เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ก่อนนะครับซูมมอง เวลาผมอ่านจากหน้าจอคอมนะครับจะมองไม่เห็นเลยต้อง เวลาก็ไม่ใกล้สี่ศูนย์สองเก้าขบวนกรุงเทพฉะเชิงเทราครับ ชะ เชิง เศร้าเศร้าเศร้าทรี ทรีเศร้าเศร้าเศร้าครับ อ่านภาษาไทย ตกลาวตกอีสานแหละผม ก็ว่ากันไปแล้วพี่น้องเอ๋ยก็พูด ไม่อายครับอายเป็นคนอีสาน เป็นคนอีเล่าบ้านเฮานี่แหละครับมาถ่ายทำ อยู่ในกทม สถานีรถไฟหัวลำโพงหรือกรุงเทพแหละครับ ขบวน สี่ศูนย์สองเก้า หัวจักรนะครับไม่ใช่ขบวน ที่เลขเลขนำหน้าทุกอันนะผมเป็นหัวจักรนะครับ ส่วนขบวนผมบางทีผมก็ไม่ได้ลงนะครับจำ ชื่อบ่ได้ว่า ขบวน ที่เท่าไหร่
โปรดทราบผู้โดยสารจะเดินทางไปกลับรถโดยที่หมอศึกษาตั๋วให้
ออกไปแล้วครับ
เที่ยวกลับมา
ชานชาลาที่หก
สำหรับ
ระหว่างที่รอนี่ครับนี่ชาน ในชานชาลาที่หกกำลัง เคลียร์พื้นที่เพื่ออะไร ก็บรรยากาศส่วนนี้ที่ชานชาลาที่ แปด ก็มีรถสาย ตรังกับนครศรีธรรมราชนะครับ พนักงานกำลังทำความเข้าใจและมีป้าย อันตรายห้ามถ่ายรูปบนรางรถไฟครับ นครศรีธรรมราชชานชาลาที่เก้าครับ ที่ ส่วนชานชาลาที่แปด ก็เป็น อีกขบวนหนึ่ง ที่แปดก็เป็นอะไรตรังครับ ระหว่างนี้ก็เดินเข้ามาในสถานีเพื่ออยู่บรรยากาศภาพผมอาจจะ สั่นหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศระหว่างที่รอรถ ก็เดินเที่ยวนะครับต้องแต่ต้องรู้เวลาตัวเองนะครับว่าจะขึ้นคันไหน ก็เดินดูบรรยากาศก็เก็บภาพ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตาราง รถไฟสายต่างๆครับ และเป็นที่จำหน่ายตั๋ว ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับบาง บางขบวนรถ ชานเมืองหรือระยะทางใกล้ยังอยู่อยู่นะครับ ส่วนนี้เดินไปห้องน้ำก็เข้าไปห้องน้ำก่อนนะครับห้องน้ำตอนนี้ฟรีครับตอนนี้ ออกมาแล้วครับ มาออกมาก็มาตรงชานชาลาที่หก ก็เลยถ่ายดูนะครับ เห็นรถขบวนนี้เข้าเทียบอยู่นะครับ ส่วนชานชาลาที่ อาจจะเป็นที่ ที่ ที่ห้าหรือเปล่าเอ้าที่หกครับ ชานชาลาที่หกยังจอดเทียมอยู่นะ
ทราบระหว่างเดินทางที่สามเก้าหนึ่งศูนย์
ตอนนี้รถถอยเข้าเทียบชานชาลาที่เจ็ดนะครับ
ชานชาลาที่หกออกจากสถานที่ขอบคุณค่ะ
รถไฟเข้าถอยเข้าเทียบที่ชานชาลาที่เจ็ดเป็นขบวน ขบวนไป ปราจีนบุรีครับ กรุงเทพปราจีนบุรีกำลังถอยเข้าเทียบชานชาลาที่เจ็ดนะครับ ขณะนี้เวลาผมตีไปประมาณนะครับผมผมลืมเวลาเมื่อกี้มันขึ้นห้า ห้าโมงนะครับก็ประมาณห้าโมงกว่าๆครับ ที่สี่โมง ตั้งแต่มีโทรศัพท์มือถือไม่ได้พกนาฬิกาแขวนเลยครับในที่มือข้อมือนะครับ ส่วนคันนี้ที่อยู่ชานชาลาที่ หก หรือห้าชานทางที่ห้าหรือหกนี่แหละประมาณผมเอาอย่างแล้วผม หนึ่งหนึ่งสองแปดกรุงเทพ อ่านไม่ทันครับ ไปไหนก็ไม่ ไม่ศึกษาข้อมูลเลย ติได้นะครับติได้ติแต่อย่าด่านะครับ
ส่งชุมทาง
คือผมเป็นเที่ยวแบบบ้านทันทาที่หกออกไปแล้วครับ เป็นเที่ยวแบบบ้านๆนะครับคือผมจะไปถ่ายเท่าที่เห็นแล้วก็เป็นคนที่ เอาเฉพาะหน้านะครับอ่านเฉพาะหน้า
สัมภาระเรียบร้อยแล้วกรุณาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลา
แล้วเวลาผมมาบันทึกเสียงใหม่นี่ผมจะมาบันทึกในคอม แล้วก็ดูจากหน้าจอคอมคอมจอเล็กครับ สี่สองศูนย์หก รฟท ตัวนี้น่าจะเป็นกรุงเทพปราจีนอยู่นะครับชานชาลาที่เจ็ดเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้มีด้านหนึ่งก็ขบวนออกไปแล้วครับ ภาพเบอร์เนี่ยนะครับ ชานชาลาที่สิบ ตอนนี้ที่ชานชาลาที่ เก้ากับสิบ หัวขบวนยังไม่ได้มาต่อนะครับ ของสายใต้นะหัวจักรมาแล้วครับหัวจักร สี่ห้าหนึ่งห้า ฮิตาชินะครับใช่ป่ะใช่นะครับ
โปรดทราบขณะถึงระหว่าง
คอมเมนต์ตีได้นะครับ
สถานีกรุงเทพมหานคร
หัวจักร
ชานชาลาที่
ขึ้นสี่ห้าหนึ่งห้ามาแล้วครับ
ชานชาลาที่สิบออกจากสถานี
เข้าไปเทียบกับตู้โดยสารนะครับ เข้าไปแล้วครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับก็ อาจจะมืดบางช่วงนะครับเพราะบางทีแดดลมลมตกหรือบัง ชานชาลาที่เจ็ด กรุงเทพปราจีนน่าจะออกนะครับ มาแล้วครับ ออกไกลๆนะครับ ไปแล้วครับ กรุงเทพปราจีน บางทีถ้า คนไหนไปมีอะไรครับไปนั่งดูรถไฟก็ผ่อนคลายไปแบบหนึ่งแต่ต้องนั่งด้านด้านนอกนะครับ
ทราบสถานีผู้โดยสารเดินทางโดยสารไปกลับขบวนรถด่วนพิเศษที่เก้ากรุงเทพเชียงใหม่เที่ยวเวลา
เพราะนั้นถ้าอยู่บางที มีช่าง
สิบแปดนาฬิกา
YouTube ยูทูบเบอร์
กรุณาให้ขบวนรถชานชาลาที่สิบเอ็ดค่ะโปรดทราบสถานีเดินทางโดยสารไปกลับขบวนรถด่วนกรุงเทพเชียงใหม่
มาถ่ายหลายท่านเหมือนกันนะครับเท่าที่สังเกต ก็จะเก็บภาพไปก่อนที่ รถไฟบางส่วนจะย้ายไปนะครับ
จากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีปลายทางเที่ยวเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีผู้โดยสารกราบเรียนหากสัมภาระเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาให้ขบวนรถโดยสาร
ชานชาลาที่สิบ
ขอบคุณ
ออกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็มีรถกำลังจะเข้าสถานีครับ ขบวนสายอะไรล่ะ สี่หนึ่งสี่เจ็ด เป็นหัวจักรนะครับ แต่ขบวนไม่รู้ครับ ให้ดูบรรยากาศ เข้าด้านชานชาลาที่สิบเอ็ด อ่านป้ายไม่ทันนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ไม่พูด ไม่ตรงเพราะว่าผมเวลาถ่ายผมไม่ได้พูดครับเพราะว่า เสียงดังผม ผมเลยมาพูดที่บันทึกเสียงใหม่ เลยจำแล้วอีกหลายวัน มีชานชาลาที่สิบสองก็มีหัวจักรอุลตร้าแมนมารอทำขบวนครับ แล้วก็มีขบวนหัวจักรของ ฮิตาชิสอง มาเข้าชานชาลาที่สิบแล้วครับ ส่วนชานชาลาที่แปดณเวลานี้ ยังเป่าอยู่ครับมีชานชาลาที่เจ็ดมีเข้ามาครับ ขบวน มิทราบครับขบวนเป็นตู้สี่ห้าตู้ คันรถ เขาเรียกเป็นคันนะครับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีและจบตอนช่วงท้ายมีภาพให้ดูนิดหนึ่งนะครับ รถไฟเขาจะย้ายไปวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับสิบเก้ามกราคมสองห้าหกหก กราบขอบคุณที่มารับชมรับฟังเด้อครับสวัสดี ครับ ผม